สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุตรเขาใหญ่สาย 2นะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกต่อนะครับ เจ้าหนึ่งเพชรเนาะ ถ่ายขนเสร็จแล้วนะครับ พร้อมลุยแล้วนะครับสำหรับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ รอวันหยุดนะครับ วันจันทร์นะครับพรุ่งนี้นะครับน่าจะออกได้นะครับ เจ้าหนึ่งเพชรเนาะ โอเคครับนู่นนะครับเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ เจ้าหนึ่งเพชรนะครับเดี๋ยวผมจะเอา เจ้าหนึ่งเพชรลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ นี่นะครับ ขนไม่มีแล้วนะครับ ขนไม่มีที่กรงแล้วนะครับ คือ ร่วงหมดแล้วนะครับ แล้วก็ขนใหม่ก็ขึ้นมา เต็มแล้วนะครับ ก็เหลือ หน้ามี ขนวัวนิดนึงนะครับ ก็น่าจะ เล่นได้นะครับ หางยาวเพื้อยเลยครับสำหรับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ โอ้ พักนานเลยครับ <laughs> นี่นะครับจะได้ ออกยืดเส้นยืดสายนะครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับ ก็จะได้เอา เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ไปเทสดูก่อนนะครับ <laughs> ลืมแล้วหรือเปล่านะครับ ลืม เสดยแล้วหรือเปล่าเนาะต้องไป ไล่ดูกันใหม่นะครับ โอ้นะครับ เจ้าสองกับเจ้าเอเชียนะครับ เจ้าสองถ่ายหนักนะครับ เจ้าสองครับ นี่นะครับก็ให้ดูความพร้อมของเจ้า หนึ่งเพชรนะครับ แล้วก็ วันนี้จะให้อาจารย์ทุกท่านชมสองนกต่อนะครับ ก็มีเจ้าหนึ่งเพชรแล้วก็ มีเจ้าเอเชียนะครับ เพราะว่าเจ้าสองดูไปแล้วครับเมื่อวานครับถ่ายหนักครับ จดยังไม่คูเลยครับเจ้าสองเมื่อวานครับ นะครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม นกเฉลยด้วยนะครับ วันนี้ครับนกเฉลยใหม่เนาะ พร้อมเปิดแบ่งนะครับนกเฉลยเนาะถ้าอาจารย์ท่านใด กำลังมองหานกเฉลยไปเลี้ยงไปซ้ำนะครับ นี่นะครับตัวตนของเจ้าหนึ่งเพชรนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะ เอาเจ้าเอเชียลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็ จะจดครูเจ้า ดูความพร้อมเขาก่อน ดูความพร้อมของเจ้า หนึ่งเพชรกับเจ้าเอเชียนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาเจ้าเอเชียมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับไปครับ นี่นะครับตัวตนของเจ้าเอเชียนะครับ โอ้ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ เจ้าเอเชียนะครับ ถ่ายเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ ถ่ายขนเสร็จแล้วครับ พร้อมลุยเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าเอเชียครับ เจ้าเอเชียนี้ เสดย2แต้มนะครับ ก็อยู่ในสถานะนกผึกนะครับ แต่ผมรับประกันว่าเก่งแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับคารมครบเครื่องครับ เป็นนกที่ฝึกง่ายนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ บางมือก็ขันเลยครับ อยู่บ้านเขาก็ขันทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ขันโยนขันเรียกขันคูนะครับ นี่นะครับก็ จะให้อาจารย์ทุกท่าน ดูความพร้อมเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจดคูนะเจ้าหนึ่งเพชรกับเจ้าเอเชียนะครับ นะครับ นี่นะครับ เจ้าหนึ่งเพชรเปิดก่อนแล้วนะครับ นี่ เสียงตัวโตนี่เจ้า เอเชียนะครับ จวดจ้าดเลยครับ เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ โอ้นะครับเอเชียจะตีจะจิกอย่างเดียวเลยนะครับเอเชียนะครับ สายดุนะครับเอเชีย โอ้ เจ้าหนึ่งเพชรนี่ถือว่าพร้อมที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ทุกท่าน ดูลีลาการเล่นของเขาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้จะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับ เสียงนกแก้วนะครับ ปกติแล้วถ้านกที่มาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนก นำเข้ามานะครับ มาเจอนกแก้วที่เงียบก็มีนะครับไม่ขันเลยก็มีนะครับ แต่นี่เขาชินกันแล้วครับ นี่นะครับสู้กันต่อครับ โอ้เจ้าหนึ่งเพชรนี่ถือว่าพร้อมสุดๆแล้วนะครับ พร้อมได้เสดยแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับ ความพร้อมของเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่จดคูกับเจ้าหนึ่งเพชรไปแล้วนะครับ เจ้าเอเชียนะครับ คึกจัดครับ นี่นะครับ กระดิบปีกกิ๊บกิ๊บกิ๊บเลยครับเนี่ย คึกจัดครับสำหรับเจ้าเอเชียครับ ไล่ใจแล้วนะครับ จัดเสดย2แต้มนะครับ อาทิตย์เดียว2แต้มนะครับ เข้าพเนียดแล้ว7ครั้งนะครับ นี่นะครับความพร้อมของเจ้าเอเชียนะครับ กระดิบปีกกิ๊บกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ วงในครับ นกป่าเข้าแล้วเนี่ยโอ้โห เจอคาถาเวทมนต์ของเจ้าเอเชียเข้าไปเนี่ย ออกยากนะครับ เจ้าเอเชียนี่มีฤาษีไล่มนต์ด้วยนะครับ เขาจะสะบัดหัวหรือว่าสะบัดศพเนาะ เนี่ยนะครับ โอ้ตกใจนกแก้วนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ร้องลั่นลั่นเลยนะครับนกแก้วครับ ไม่เป็นไรครับ ฟังนกแก้วไปด้วยครับ แล้วก็ ฟังนกเขาไปด้วยครับ <laughs> นี่นะครับ ความพร้อมของเจ้าเอเชียนะครับพร้อมลุยครับ วันหยุดนะครับพร้อมลุย กระดิกปีกกิ๊บกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ เก่งแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับไม่ต้องห่วงครับ โอ้ เสียงโตๆนะครับ เสียงโตๆพุ่งๆเสียง โตๆเปิดๆนะครับ เจ้าเอเชียนะครับ โอเคครับก็ จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมเฉลยของเขานี่นะครับไปครับ โอเคครับหลังจากที่ดูความพร้อมของเจ้า หนึ่งเพชร กับเจ้าเอเชียแล้วนะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมเฉลยใหม่นะครับเฉลย ของเขานะครับ2ตัวนะครับของเจ้าเอเชียนะครับนี่นะครับลูกนกที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับตรงตัวที่อยู่คอนนะครับ เป็นเฉลยของเจ้าเอเชียนะครับ แล้วก็ตัวนี้นานแล้วนะครับตัวนี้ครับ ขันแล้วนะครับตัวนี้ครับ ตัวที่กระโดดขึ้นคอนเนี่ยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเชลยของเจ้าเอเชียนะครับ เชลยตัวที่ 2 ของเขานะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ลายสวย ผมดูที่กล้องแล้วนะครับ เป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลาง เสียงกลาง โห เสียงกลางขึ้นนะ ผมว่านะ ผมดูแล้ว เชลยเจ้าเอเชียตัวที่ 2 ของเขานะครับ นี่นะครับ สามตัวนี้ผมพร้อมเปิดแบ่งนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกไปเลี้ยงไปชำนะครับ สามตัวนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่แบบเหมาเลยนะครับ หกใบแรงครับ ไม่รวมส่งนะครับ สามตัวนี้นะครับ หกใบแรงนะครับ ตัวลูกนกนี่เป็นลูก ผมไล่มาหมายครูอ่างนะครับ เอาไปลุ้นเอาว่าเป็นลูกนกครูอ่างหรือเปล่าครับ นี่ครับ เป็นลูกนกเนาะ อาจารย์ท่านใดที่ได้ชมคลิปผมนะ วันนั้นนะที่ผมได้มาเนี่ยเป็นหมายนกครูอ่างนะครับ นี่นะครับ ลูก เป็นลูกนกนะครับ ขนคอยังไม่ขึ้นนะครับ ก็เอาไปลุ้นเอานะครับ เผื่อฟลุกนะครับ เป็นลูกนกครูอ่างนี่ก็ โอ้โห ถือว่าคุ้มเลยนะครับ หกใบแรงนะครับ สามตัวนี้ไม่รวมส่งนะครับ แบบเหมาเลยนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกไปเลี้ยงไปชำเนาะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม